ที่นั่นเหลืออยู่
ผู้ใดฉีดวัคซีนเข้ามาใหม่เนาะจ้ะเนาะอยู่ไกลๆก็จะได้ยินชัดเนาะจ้ะเนาะผู้ใดผู้สุดท้ายได้ยินเสียงหมอชอเนี่ยค่ะยกมือหน่อยค่ะทางหลังได้ยินบ่ ได้ยินแต่ได้ยินหอใส่ยกมือให้เบิ่งแน่โอเค ค่ะจุดนี้ก็เป็นจุดสังเกตอาการหลังฉีดวัคซีน30 นาทีนะคะจุดสังเกตอาการหลังฉีดวัคซีน30 นาทีเนาะดีใจกับทุกท่านนะคะเมื่อนี้ได้รับวัคซีนครบ2 เข็มเนาะจ้ะเนาะ2 เข็มฉีดยังพอมื้อเช้า พอฉีดยังอยู่ใกล้ๆนี่ล่ะแอสตราเนาะ บ่ได้บอกซ้ำนะ
นี่เด้นี่นี่นี่มันถือไว้อยู่นี่
แอสตราเซเนกานะคะที่ฉีดเมื่อเช้าเนาะแอสตราเซเนกานะคะที่นี่หลังฉีดวัคซีนนะคะจำได้ยี่บ่การปฏิบัติตัว
นี่แอสตรานี่
คือเก่านะคะการปฏิบัติตัวคือเก่าคือเก่าจังไหน เราชากาแฟเครื่องดื่มแอลกอฮอล์นะคะเราเครื่องดื่มแอลกอฮอล์เบียร์พญานาคเราดองยายาดองเราฟูมูลสไปไหว้นะในระเบิดเลยเด้อ อาทิตย์หนึ่งนะคะ1 อาทิตย์1 อาทิตย์ คนไหนบอกนะ
มันน่าสิไปกรีดยางไหนนะ
กาแฟชากาแฟชากาแฟ ตลอดชีวิต
ได้ยินบอกกินได้อยู่
อย่างหน่อย3 มื้อนะคะชากาแฟงดจัก3 มื้อแต่ถ้าผู้ใดติดติดติดบ่พอ บ่กินและปวดหัว บ่กินและหายเมีย หายบ่เมียได้บ่เปล่าให้เรากินอะไรกาแฟมาเสริมเราพอละเราสิหายเมีย ถ้าผู้ใดติดนะคะกินได้แต่ลดปริมาณลงหน่อยนะจ๊ะกาแฟเด้อเพราะว่าเดี๋ยว หากกินกาแฟแล้วสิปวดหัวแล้วก็โทษวัคซีนย้อนวัคซีนของหมอน่ะล่ะปวดหัวเลยนะคะ
มันกินสามเที่ย บ่เดียว มื้อหนึ่งสามเที่ย
ที่นี่ผู้ใดเป็นเบาหวานความดันหัวใจ ทานยาได้ตามปกตินะคะกินยาได้ตามปกติเด้อบ่ต้องงดนะคะวันนี้กินน้ำสีหลายๆแน่นะคะกินน้ำสีหลายๆแน่จัก ลิตรเครื่องหอด2 ลิตรจะได้บ่ไข้ระบบการทำงานของร่างกายจะได้เป็นปกตินะคะซีโนแวคผู้ใดไข้แน่ซีโนแวค ไหนยกมือให้ดูหน่อยค่ะซีโนแวคใครมีไข้บ้าง มีบ่ บ่มีเนาะส่วนใหญ่ไม่ค่อยมีไข้นะคะผลข้างเคียงค่อนข้างน้อยแต่ที่นี่แอสตราแอสตราแอสตรานี่ถือกันดีก็ผู้สูงอายุผู้สูงอายุ60ขึ้นนี่ส่วนใหญ่ก็มีไข้นะคะชิวๆแต่ถ้าอายุหน่อยกว่านั้น 80% มีโอกาสที่จะมีไข้ได้เพราะฉะนั้นถ้ามีไข้ก็บ่ต้องตกใจเด้อมีไข้ก็ดูแลพักผ่อนกินยาพาราได้นะคะฉีดวัคซีนน้ำอาบได้เด้อจ้าน้ำอาบได้นะคะ หมูกระทะก็กินได้จ้า แต่อย่ากินหลายเด้อหมูกระทะ มันสิอ้วน มันสิอ้วนหมดละอย่ากินหลายเนาะนะคะ สงสัยอย่างว่าจ้า ที่นี่หลังฉีดวัคซีนแม่ผู้ใดสแกนแอปหมอพร้อมแล้วไหมคะได้โหลดแอปหมอพร้อมมีไหมจ๊ะ มีไหมจ๊ะยกสูงๆเลยดิล่ะเห็นเข็มหนึ่งกับพร้อมแล้วบอกคะเห็นแล้วเนาะที่นี่วันนี้นะคะวันนี้เจ้าหน้าที่โรงพยาบาลจะลงข้อมูลให้ในระบบของโรงพยาบาล และลงข้อมูลให้ในแอปหมอพร้อม สแกนไว้ในเด้อผู้ใดมีโทรศัพท์นะคะที่เล่นโทรศัพท์ได้เนาะเปิดอินเทอร์เน็ตสแกนพอนี่นี่ QR code แนนจ้าหมอพร้อมหมอพร้อมสแกนได้นะคะอีกประมาณ3 อาทิตย์เอ้ย3 มื้อถึงอาทิตย์หนึ่งจะขึ้นข้อมูลให้ใครที่จะเดินทางหรือจำเป็นต้องใช้หลักฐานสามารถไปปริ้นได้เลยในแอปพลิเคชันหมอพร้อมนะคะสามารถไปปริ้นได้เลยเด้อผู้ใดเฮ็ดบ่เป็นก็ให้ลูกให้หลานเฮ็ดให้ได้นะคะใครทำไม่เป็นให้ลูกให้หลานทำให้ได้หรือถ้าผู้ใดบ่ใส่ได้ใส่อีหยังก็บ่ต้องกังวลเพิ่นลงให้ในหันละค่ะระบบหมอพร้อมแล้วค่ะระบบโรงพยาบาลนะคะและใบนัดสีเหลือง สามารถเป็นหลักฐานได้คือกันนะคะใบนัดสีเหลืองเด้อนะคะใบนัดเก็บไว้เป็นหลักฐานได้บางคนเก็บดีเก็บดีจนหลงเสียบไปเสาหน้าบ้านหลังบ้าน ว่างเป็นหลังโทรทัศน์ตู้เย็นอย่าลืมเด้อนะคะเก็บไว้เป็นหลักฐานได้เนาะ
หน่อยกว่า
เข็ม3บ่นับแล้วนะคะ ครบแล้ว2เข็มนอกจากมีการฉีดอีกเดี๋ยวอสมจะแจ้งไปด้วยเด้อนะคะครบเดี๋ยวเราวัคซีนครบแล้วอุ่นใจอยู่บ่คะอุ่นใจจักเปอร์เซ็นต์ 100% โอ้ยดีใจนะดีใจนะนี่ผู้ใดสินอนบ่หลับบ่มื้อแลง บอก ว่าแต่ญาติว่าแต่กังวลแค่แกว่ามื้อแรกนอนบ่หลับแต่เอ้ยมันมีหมกเลยนี่มันมีหมกมีผู้ใดญาติเป็นพิเศษบ่คะรู้สึกกังวลบ่ เป็นจังไดคะ ยังนะคะ ญาติตายนี่จากโอ้เบิ่งข่าวหลายอยู่บอกนะกินน้ำได้หลายเด้อผู้ใด เบิ่งข่าวได้หลายนะคะเนาะเป็นได้ค่ะเพราะบางทีเบิ่งข่าวได้หลายแต่กินข้าวตายเอาอีหลีนะคะแต่บางครั้งมันก็ถึงข้าวถึงว่าลาเนาะมันอาจจะมาประจวบเหมาะกับช่วงฉีดวัคซีนพอดีเป็นแสนมันก็ต้องตายเนี่ยหรอว่าหมดเวลาตายเนาะนะคะก็อยากให้กินหลายเด้อมื้อแลงนอนให้หลับเด้อนะคะกินข้าวให้แซ่บอยากนอนหลับก่อนกับแกงเห็ดปวกเนาะนะคะบ่อยากให้กังวลกินน้ำได้หลายเด้อวัยรุ่นอายุหน่อยลงมาแน่นี่มีโอกาสไข้ได้เด้อนะคะมีไข้ได้กินน้ำได้หลายผู้ใดไข้ก็กินพาราเนาะผู้ใดไข้ก็กินพาราได้นะคะมีใครจะถามอะไรไหมจ๊ะเดี๋ยวจะให้ออกไปก่อน ให้ครบเวลาเจ้าของนอกบริเวณโรงเรียนนะคะให้ครบเวลาให้ไปช้อปปิ้งลูกชิ้นให้ไปช้อปปิ้งขนมครกก็ได้ยินว่าขนมครกอยู่นี่แซ่บแม่นบ่คะ เนาะอยู่หม่องใดแล้วเพิ่นขายอยู่หม่องใดเดี๋ยวสิไปย่างสำรวจเดี๋ยวนี้เพิ่นว่าขนมครกแซ่บนะคะ